มาดู เอส ยู วี ของ Benz ครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นที่นิยมมาก ๆ นะครับ คันนี้เป็น Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ดี โฟร์เมติก นะครับ ตัว AMG ตัวท็อปสุดนะ เครื่องดีเซล ปี สองพันสิบหก ครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงและเป็นรถบ้านนะฮะ ผมไปซื้อที่บ้านลูกค้าเลย คันนี้story ประวัติดีมากนะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะฮะ ลูกค้าเก่าไม่ธรรมดา ซื้อเงินสดมาเลย ในเล่มมือเดียวเท่านั้นนะครับ อ่ะ มาดูกันหน่อยสำหรับตัวนี้ก็คือเป็นตัว top line นะฮะสำหรับ GLC จะมี สอง แบบก็คือเป็นตัวธรรมดากับตัว AMG ไอ้นี่คือ AMG คือท็อปสุด ป้ายแดงก็ สี่ ล้านนะครับ อ่า มาดูกันหน่อยว่ารถมือเดียวเป็นยังไงบ้าง ประวัติครับไม่เคยชนครับนะ สวยมากโครงสร้างเดิม ด้านหน้าครับสำหรับรุ่น AMG นะครับ ก็เป็นรุ่นท็อปสุดก็จะเป็นกันชนหน้าทรง AMG นะฮะ ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นครีบ สองครีบนะฮะ อ่า เซนทรงเซนเซอร์ มีกล้องรอบคันนะฮะ หรือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้ ไฟหน้าต่างๆเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับ สวยงามมากนะครับ โอ้โห นี่คือท็อปท็อปสุดแล้วนะ ใครหารถ SUV ที่ท็อปสุดเนี่ย ต้องคันนี้เลยนะฮะ แล้วก็มาด้วยหลังคาแก้ว Panoramic Sunroof สอง ตอนนะฮะอ่าหลังคาแก้วทั้งหน้าและหลังเลยนะฮะ แล้วเปิดปิดด้วยซันรูฟได้นะครับ โอ้โห นี่คือสุดๆแล้วนะฮะ อ่ะ มาดูล้อหน่อย ล้อต้องเป็นล้อ AMG นะฮะ ล้อ AMG เดิมโรงงานนะครับ จะมีโลโก้ AMG นะฮะสำหรับยางตัวนี้ใช้ยางของอะไรนะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็นยาง Pirelli นะฮะ ลูกค้าเปลี่ยนยาง Pirelli มานะครับ แล้วก็ใหม่อยู่เลยอ่ะ ยางปี ยี่สิบสอง นะฮะ อ่า แล้วก็เป็นยาง run flat ตรงสเปคเลย ยาง run flat ก็จะแพงกว่ายางธรรมดานะฮะ ขอบ สิบเก้า ครับ นะ แม็กขอบ สิบเก้า ดูสิ ดิสเบรกจานเบลเลอร์เลยนะฮะ ถ้าตัว AMG เนี่ยดิสเบรกคาลิเปอร์เบรกนะฮะ จะเป็นของ Mercedes-Benz ซึ่งใหญ่มากนะฮะ โอ้โห เอาอยู่แน่นอนนะฮะ อ่า นี่ใครหาเบนซ์ดีเซลคันนี้เลยนะ ผมแนะนำมาก ๆ เลย แล้วก็ตอนนี้ขายดี รุ่นนี้ขายดีนะฮะ ด้านข้างครับ ใหญ่นะ เป็น SUV ห้า ที่นั่งนะ นั่งสบายนะครับ แล้วก็มาด้วยสีดำแบบหรูหราเลยอะสีดำเนี่ยดูดีนะ อ่า บริเวณมือจับมี Comfort Access ให้ สี่ ประตูเลย ตัว AMG จะมี สี่ ประตูเลยนะ Comfort Access มีราวหลังคาสีเงิน คิ้วสีเงินนะครับ ตัดดูหรูหรา กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะฮะ ปรับพับไฟฟ้าได้และมีกล้องด้วยนะ อยู่ใต้กระจกมองข้าง วิธีการดู AMG เนี่ยมันจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ อ่า บันไดข้างมีมาให้นะฮะ ดูดิ สวยมากๆนะครับ ย้ำนะ รถบ้านมือเดียวไม่เคยชนนะครับ รถที่ผมคัดมาเนี่ย คุณไม่ต้องกลัว เล่มโอนได้ปกติไม่มีเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีอย่างนี้นะ เดี๋ยวนี้เราต้องระวังเรื่องแบบนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายครับ GLC จะมีติดมาให้ GLC สองห้าศูนย์ ดี D คือดีเซลนะฮะ แล้ว โฟร์เมติก คืออะไร คือขับเคลื่อนสี่ล้อ ตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ ปลายท่อคู่เป็นแบบ diffuser แบบโครเมียมนะฮะ สวยๆแบบนี้เลย โอ้โห ดูดีมากอ่ะ มีทั้งเซ็นเซอร์นะฮะ มีทั้งกล้องมองหลังนะครับ เนี่ยกล้องมองหลังตอนนี้มันจะ pop up ออกมานะฮะ ตอนนี้ผมเปิดเอาไว้อยู่นะฮะ มันก็เลย pop up ออกมาให้เห็นนะครับ อ่ะ ปึ๊บ เปิดให้ดูหน่อยว่ากว้างขนาดไหน ด้วยความเป็นห้าที่นั่งครับ พื้นที่เก็บของค่อนข้างเยอะ ด้านหลังเหลือเยอะมากแล้วครับ ก็มีม่านต่างๆให้นะฮะ อ่า สวยงามเลยนะครับ แล้วก็เวลาเราจะพับเบาะตรงนี้ลาดนะ เราเพียงแค่กดปุ่มตรงนี้ โอ้โห เป็นไง ไม่ต้องเอามือผลักเอื้อมนะครับ เขามีปุ่มให้ ฝั่งนี้ก็จะมีอีกปุ่มหนึ่งนะครับ เนี่ยถ้าเรากดปุ๊บ นี่ครับ เป็นไง ดูดีไหม แล้วเนี่ยคุณ เอาจักรยานนะใส่เข้าไปได้เลยนะ จะไปเที่ยวไหนเอาวางลังอะไรก็วางไป ด้านหลังก็จะมีพวกฟงพวกไฟเนาะ ส่องให้เนาะ ให้แสงสว่างแบบ สบายๆเลยนะฮะ แล้วมีช่องเสียบชาร์จไฟด้วยนะครับ ส่วนช่องเก็บของอะไรก็มีเนาะ เขามีตะคงตะข่ายไม่ให้มันไหลนะ ก็ค่อนข้างเรียบร้อยครับ นี่ฮะ อันนี้คือเอาออกได้นะ เดิมๆมันจะเป็นอย่างนี้ ดูดิยังใหม่อยู่เลย นี่ฮะ เวลาเปิดขึ้นก็ดึงขึ้นมา กว้างมากดูสิ ข้างล่างเนี่ยใส่รองทงรองเท้าใส่ของได้อีกเยอะนะฮะ อันนี้เป็นตะข่ายครับ นะ เอามาใช้ได้นะ เอามาใช้ด้านบน นี่ก็เป็นคู่มงคู่มือต่างๆนะครับ มีครบนะฮะ อ้าว นี่ดูดิ ครบอ่ะนะ อันนี้ก็เป็นชุดปฐมพยาบาลครับ เนาะ มีทุกคันอยู่แล้วสำหรับเบนซ์นะฮะ โห ครบครบนะครับ คันนี้สภาพดีนะ อ่ะ ดูโครงสร้างหน่อย นี่ฮะ เวลาดูเนี่ย เราดูตะเข็บพวกนี้ครับ ซีลต้องเดินตรงสวยนะครับ แบบนี้ ทั้งซ้ายและขวาต้องเหมือนกันนะฮะ นี่คือวิธีการดูโครงสร้างนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดโดนชนมานะ เหล็กพวกนี้มันจะทำออกมาได้ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนซีลโรงงานนะครับ เนี่ยดูแค่นี้นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้า ซึ่งนี่ฮะ กดด้วยปุ่มแค่นี้ มันก็จะปิดให้อัตโนมัตินะครับ อ่า คันละสี่ล้านนะ ตอนนี้เหลือล้านกว่าบาทนะฮะ อ้าว ด้านข้างฝั่งนี้ก็ดูดีไม่แพ้กันนะ ก็ถือว่าเป็นรอยเล็กน้อยนะ สีดำมีรอยขีดขีดข่วนๆเล็กน้อยนะครับ ออปชั่นอะไรมาเต็มอยู่แล้วนะฮะ อ้าว มาดูภายในกันหน่อยครับ แผงประตูตัวนี้เนี่ยเป็นสีดำหมดเลยนะ บุด้วยหนังสีดำนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นลายไม้เป็น black wood นะครับ เป็นลายไม้สีดำนะฮะ ออปชั่นเต็ม เบาะ memory เต็มเต็มตัวนะครับ ปรับรวมถึงหัวหมอน แล้วก็ สาม จุด memory สาม จุดนะครับ อ่า แล้วก็ในเรื่องของสวิตช์ต่างๆดี สวยมากนะครับ สวิตช์ตัวนี้จะดีหน่อยนะ จะไม่ลอก จะไม่เหมือนเบนซ์ตัวอื่น ถ้ามันเป็นสวิตช์สีดำมันจะลอก นะ อันนี้เปิดฝาท้ายไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะฮะ ช่องวางแก้วอีก หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ตรงนี้ใหญ่อยู่ ถ้าเป็น เอส ยู วี มันวางของได้เยอะ นี่ฮะ scuff plate ของ Mercedes-Benz นะ อ่า มีไฟด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ฮะ ตัว เอ เอ็ม จี จะได้ตัวนี้ฮะ สามร้อยหกสิบ องศาก็คือกล้องรอบคันนะครับ ถ้าเกิดผมกดปุ่มตัวเนี้ย มันก็จะไปขึ้นตรงนี้แหละ เนี่ย อ่า นี่คือกล้องรอบคันนะครับ ส่วนที่มันยังดำๆเนี่ย เพราะว่าเราเปิดประตู กล้องมันจะหยุดทำงานทันทีนะครับ อ่ะ กลับมาต่อ ปุ่ม push start อยู่ตรงนี้นะ อ่า นี่คือไฟหน้านะครับ อ่า พวงมาลัยครับ เอ เอ็ม จี จะเป็นพวงมาลัยท้ายตัดนะฮะ อ่า เป็น multifunction มี paddle shift นะครับ แบบนี้นะครับ สภาพพวงมาลัยสวยครับ นะปุ่มต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่าพร้อมใช้งานนะฮะอ่าแล้วก็ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ฮะ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับอ่าผมไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะอ่าตอนนี้เราเรากด on ไฟเฉยๆนะฮะอ่าขยับไป ในส่วนของช่องแอร์นะฮะแอร์ก็ตรงกลางเนี่ยสามช่องบอกเลยว่าหนาวนะครับ อ่านะแล้วก็ปุ่มต่างๆดูดิดีไซน์เขาวางเรียงกันสวยงามเรียบสวยงามเรียบร้อยอ่ะเรียบหรูอ่ะนะฮะใส่ซีดีได้นะครับมีเนวินะฮะเรดิโอต่างๆกดได้เลยช่องวางแก้วอยู่ตรงนี้นะนี่กุญแจเขาครับเป็น keyless นะครับ ช่องวางแก้วตรงนี้ครับ นี่หนึ่งสองช่องนะฮะไม่ใช้แล้วก็ปิดซะนะครับเป็นลายไม้นะตรงนี้อ่าตรงนี้ก็เป็นปุ่มต่างๆนะครับควบคุมหน้าจอนะฮะควบคุมหน้าจอวิทยุนะครับเรียกดูข้อมูลตัวรถได้ทั้งหมดตรงนี้เป็นปรับโหมดการขับขี่ครับนะเพิ่มลดเสียงอยู่ตรงนี้ปิดวิทยุตรงนี้นะฮะ อ่าคร่าวๆก็ประมาณนี้อ่ะขยับมาตรงนี้หน่อยนี่ก็เป็นช่องเก็บของกดปุ่มนี้ปุ๊บนี่ฮะ ช่องเสียบชาร์จไฟอยู่ด้านในนะครับ ยู เอส บี นะฮะ โอเคแผ่นต่อไปคอนโซลต่างๆสวยงามครับ นี่ เป็นสีดำตัดด้วยสีเงินนะฮะเบาะฝั่งนู้นก็เป็น memory สามจุดเหมือนกันนะครับออปชั่นเต็ม และตัวเบาะทั้งคู่เนี่ยเป็นเบาะหนังนะฮะเดิมโรงงานสวยเลยเป็นเบาะหนังสีดำเดินได้ด้วยสีขาวนะครับสภาพครับ เน้นไม่ไม่มีตำหนิเลยฮะบอกเลยว่าสวยมากนะครับแล้ว นี่ฮะไฮไลท์เขาหลังคาแก้วซึ่งยาวไปจนถึงด้านหลังเลยนะ เป็นหลังคา panoramic sunroof ครับสองตอนหน้าและหลัง โอเคเดี๋ยวมาดูด้านหลังดีกว่านะฮะอีกตอนหนึ่งเป็นยังไง เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเบาะตรงนี้ขึ้นก่อนครับ นี่ฮะ นี่ฮะด้านหลังครับ นะเปิด กว้างครับ เอส ยู วี แผงประตูต่างๆสวยงามมีแอร์หลังอีกสองช่องนะครับ ดูสิกว้างไหมนะฮะกว้างไหมบวกกับมีหลังคาแก้วช่วยทำให้รถเนี่ยดูทัศนวิสัยดีขึ้นนี่แหละนี่คือตัวท็อปสุด เอ เอ็ม จี นะฮะอ่า หายากนะฮะแล้วเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยบอกเลยว่าทนมากนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะฮะ ดูแลรักษาง่ายนะครับตัวนี้นะ นี่เปิดให้ดูหน่อย เครื่องยนต์ดีเซลนี่ฮะ สองพัน ซีซีนะครับ อ่าเป็นดีเซลขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะมาพร้อมกับเกียร์เก้า speed นะครับก็บอกเลยว่าขับโคตรดีอะนะฮะ แล้วโครงสร้างต่างๆสวยงามไม่ว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงนะฮะ ซึ่งไม่มีแทะถอดแกะนะฮะเดิมๆเลยนะฮะ นี่ฮะน็อตแก้มฝั่งซ้ายนะครับดูดิ เดิมสนิทอะนะฮะดูรูกลมสวยนะครับไม่มีรอยทำสีนะฮะนี่ฮะชุดคานหน้าต่างๆนะครับ นี่ป้ายมอกต่างๆอยู่ครบนะฮะสติกเกอร์ต่างๆรูกลมสวยนะฮะ ดูได้เลยไล่ดูกันเลยนะฮะนี่น็อตฝั่งขวาฝั่งซ้ายอ่าโทษทีฝั่งซ้ายก็ไม่มีปัญหาครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมพูดได้เลยว่าถ้าโครงสร้างเดิมขนาดนี้เนี่ยคุณหายห่วงได้เลยนะ เนี่ยตะเข็บฝากระโปรงต่างๆนะ เดินตรงสวยสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะ และผมจะมีการตรวจสอบจาก One Two Car Inspector นะฮะมาตรวจให้นะฮะ ว่ารถคันนี้ผ่านการตรวจสอบโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่สนใจ Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ ดี โฟร์ เมติก AMG คันนี้นะ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ แปด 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 นะครับ ร้านผมอยู่แถวถนนพระรามเก้า แยกผังเมือง ศูนย์วัฒนธรรม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ